เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับผม วันนี้นะครับก็จะพามาพบกับเจ้าสุดยอด MiG21 แห่งศตวรรษนะครับ ก็คือ MiG21 Bison นั่นเอง MiG21 Bison ตัวนี้นะครับเป็นพรีเมียมอังกฤษนะครับ แต่ว่าติดธงอินเดียใช่ไหม มันเป็น rank 8ครับ rate อยู่ที่ 11.7 นะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องบินพรีเมียมดีๆนะที่เป็น fighter จ๋าๆนะครับ ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่า MiG21 Bison ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็น meta ใหม่สำหรับสายอังกฤษใน rate นี้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า MiG21 Bison ตัวนี้นะครับ ถูกอัปเกรดมา ถูกส่งมอบในช่วงปีต้นศตวรรษ 2000 นะครับ มันเลยมาพร้อมกับเรดาร์ยุคใหม่ แล้วก็ในข้อมูลที่ผมไปอ่านมานะครับ ก็เห็นว่าเขาสามารถติด R77 ได้จะเป็น Fox 3 นะ แล้วก็เรดาร์ตัวนี้ เรดาร์ตัวใหม่ของ MiG21 ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับอันนี้ได้ซ้ำไปนะ R77 ได้ แต่ว่าในเกมยังไม่ให้มานะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ได้โกงขนาดนั้น 11.7 นะ มาดูอาวุธกันดีกว่าครับสำหรับ MiG21 Bison นะครับ ก็มันจะมาพร้อมกับ R73 ครับ ที่เป็นขึ้นชื่อว่าเป็น missile ที่เลี้ยวได้โกงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบกับปิรันย่าของ AMX บราซิลใช่ไหม ผมมองว่าปิรันย่าโอกาสสังหารยังน้อยกว่าอีก เพราะว่าปิรันย่ามันยิงออกจากเครื่องที่บินช้าใช่ไหม AMX มันเป็นเครื่องที่บินช้า ปิรันย่าตัวนั้นก็เลยโอกาสสังหารน้อยกว่า แต่ว่าถ้า R73 ยิงบนเครื่องบินที่บินเร็วๆนะครับ มันจะยิ่งเพิ่มความเร็วสูงสุดตอนออกจาก pylon ได้ทำให้มันตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นเนาะสำหรับ R73E ตัวนี้นะ เป็น All Aspect ที่เลี้ยวดีโคตรๆนะครับ ถือได้ว่าเป็นตัวที่การันตี kill เลยถ้าคุณยิงดีๆ ถ้าคุณยิงจากมุมด้านหลังนะครับนะ ส่วนอีกอาวุธหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กันนะครับ มันก็คือ R27 R1 นั่นเองครับ R27 R1 ตัวนี้นะ ผมแนะนำให้ใช้นะ ไม่ต้องใช้เป็นตัว T นะ ใช้เป็นตัว R ตัว R1 นะ เพราะว่า R27 R1 ตัวนี้นะครับ เป็น missile เรดาร์นะครับนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า Bison ตัวนี้เรดาร์เทพมากๆนะ ผมเลยจะแนะนำให้ใช้ R27 R1 คู่กับ R73 นะครับ เห็นแพ็คที่ผมเล่นไว้นะครับนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลย R73 ครับ ไม่สามารถยิงระยะเกิน 5-6 กิโลได้ถูกไหม ซึ่งคุณก็ต้องเอา R27 ประกบระยะตรงด้านนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้แหละ มันไม่ได้มีดีแค่เรดาร์นะครับ เจ้า MiG ตัวนี้นะครับ ยังสามารถใช้หมวกล็อกได้นะครับ เห็นไหม HMS เห็นไหม พอมันใช้หมวกล็อกได้ปุ๊บนะครับ หมวกมันจะอยู่ที่ 10 กิโลเมตรใช่ไหมระยะ ACM mode กับ HMS mode นะครับ จะอยู่ที่ 10 กิโลเมตร ซึ่ง 10 กิโลเมตรเนี่ย พอคุณล็อกเสร็จปุ๊บ รอศัตรูบินเข้ามาใกล้นะ แบบบินสวนหน้ามานะ ใกล้สัก 7 กิโล คุณค่อยยิง R27 ใส่เขาครับ ซึ่ง R27 นะครับ เป็น missile เรดาร์ที่แม่นยำมากๆนะ และยิ่งบวกกับเรดาร์ที่โคตรเทพของลำนี้ด้วยนะ ผมบอกเลยว่าแทบจะการันตี kill ทุกครั้งที่คุณยิงเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะเร่งตัวช้านิดนึงนะ เพราะลูกมันใหญ่ แต่พอมันเร่งได้ปุ๊บนะ ความเร็วมันจะอยู่ที่ 3.5 มักใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ดูแป๊บ ใช่ปะมันจะอยู่ที่ 3.5 มักครับ แต่ว่าช่วงที่มันเริ่มต้นเร่งอ่ะคุณอาจจะหงุดหงิด ถ้าศัตรูตีลังกาหรือหันหลังคนช้าแบบมีโอกาส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ส่วนใหญ่ใน rate นี้นะครับ ผมบอกเลย 11.7 ใน rate นี้ คนยังไม่ใส่ใจวิธีการหลบ Fox 1เท่าไหร่ คุณสามารถเอาไปการันตี kill ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า MiG21 ตัวนี้ ถือว่าเป็น fighter ที่บินเร็วมากๆนะครับ จะเห็นได้ว่า top speed มันอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณบินสักประมาณ 2-3,000 เมตรอ่ะคุณก็จะบินได้ประมาณ 1,400 1,500 แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เยอะพอแล้วสำหรับนี้เป็นลำนี้เนาะก็ไปเล่น fighter คุกวงในได้นะครับลองเอาใช้ missile ได้ให้หมดก่อนค่อยเข้าไปคุกวงในผมบอกเลยว่าจบตาหนึ่งคุณได้อย่างต่ำ2 kill แน่นอนครับเพราะว่าอาวุธอันตรายทุกลูกเลยนะรีบเล่นก่อนที่มันจะ nerf นะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe เนาะแล้วก็ยังไม่ Subscribe กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมนะครับเรามีไลฟ์ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับช่วงหัวค่ำเนาะ 2 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะเอาล่ะใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวจะมาตอบกันนะแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันในไลฟ์หรือ Discord ของ พวกเราได้นะ จอยได้เลยที่คลิป description นะครับผมแปะไว้แล้วแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ